สวัสดีค่ะ ช่องกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เราพามาชมกับรถสวยๆอีกแล้วค่ะ Nissan Navara Open Cab 2.5 นะคะ มีแอร์แบ็กคู่ไฟฟ้า Power นะคะ รถยนต์ปี 07 ค่ะ เกียร์ธรรมดาหน้าเดิม ท้ายเดิม ประตูเดิม สภาพสวยเลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยด้วยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 136,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เลขไมล์แท้นะคะ ไม่ได้กอค่ะ ราคาของรถยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 178,000 บาท เกียร์ธรรมดา ภายในสวยพวงมาลัย power คอนโซลหน้าเดิมๆค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แคปเปิดได้ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แถมมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะทุกท่าน คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ทางด้านผู้ขายรับจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ ออกง่าย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ อนุมัติไว รับซื้อรับเทิร์นด้วยนะคะ สนใจนัดดูรถก่อนได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ราคาเงินสด 178,000 บาท การจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคาก็จะขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ คือราคาเงินผ่อน 208,000 บาทนะคะ ผ่อนชำระเดือนละ 4,900 บาทโดยประมาณนะคะ จำนวน 72 งวดด้วยกันค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของเงินสดเงินผ่อนนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดไลน์ไปตามเบอร์โทรได้เช่นกันนะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆของรถยนต์ด้วยนะคะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ